เปียโนจุฑาธุช เปียโนคู่อายุมากกว่า100 ปี เดิมเป็นพระราชทรัพย์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์ อินทราชัย พระเจ้าน้องยาเธอในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ที่ทรงสั่งซื้อด้วยพระองค์เองเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2459 เพื่อใช้เป็นการส่วนพระองค์เมื่อครั้งยังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และได้นำขนส่งทางเรือมายังประเทศไทยเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาแล้ว เปียโนจุฑาธุชนับเป็นหนึ่งในเปียโนคอลเลกชันพิเศษของบริษัทเพนเยน ผลิตขึ้นณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในปีพ.ศ. 2439 ลักษณะพิเศษของเปียโนคู่หลังนี้คือเป็นเปียโนหลังเดียวแต่มีสองหน้า มีสายสองชุดที่ขึงแบบไขว้ โดยใช้ซาบอร์ด ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้กระจายเสียงของเปียโนร่วมอยู่ในโครงเปียโนเดียวกัน เมื่อพิจารณาจากลักษณะภายนอกคล้ายกับการนำเปียโนสองหลังมาหันหน้าชนกัน ผู้เล่นนั่งเล่นกันคนละฝั่ง โดยหันหน้าเข้าหากัน ซึ่งปัจจุบัน กรมศิลปากร ได้ส่งมอบเปียโนคู่ให้ไปเก็บรักษา ณ ห้องท่านผู้หญิงพวงร้อยอภัยวงศ์ ห้องสมุดดนตรีทูลกระหม่อมสิรินธรสำนักหอสมุดแห่งชาติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย องค์ต้นราชสกุลจุฑาธุช เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 72 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และองค์ที่ 8 ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อทรงพระเยาว์ทรงพระนามว่าทูลกระหม่อมติ๋ว ทรงมีความสนพระทัยในงานศิลปะ นาฏกรรม และการช่าง มาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ดังที่หม่อมศรีพรหมได้บันทึกเรื่องราวที่ได้พบเห็นขณะอยู่ในพระบรมมหาราชวังไว้ว่า ในขณะที่พระเชษฐาและพระอนุชาทรงเล่นซุกซนต่างๆ แต่เจ้าชายพระองค์นี้กลับทรงแยกพระองค์ไปให้ความสนพระทัยกับงานช่าง พระองค์ไม่โปรดที่จะเล่นอย่างที่เล่นกัน โปรดประทับเงียบๆกับคนมีอายุ ปั้นรูปสัตว์ด้วยขี้ผึ้งซึ่งทรงกระทำได้เป็นอย่างดี โดยในปีพ.ศ. 2461 ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งให้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์ อินทราชัย ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการโรงเรียนเพาะช่างจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2465 นอกจากนี้ สมเด็จกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ยังโปรดการทรงแกรนด์เปียโน ฮาร์ป และไวโอลิน รวมถึงทรงโปรดละครมาก เมื่อทรงสร้างวังส่วนพระองค์ขึ้น ณ บริเวณใกล้คลองแสนแสบ ติดกับวังสปทุมทรงจัดคณะละครขึ้นในวัง โดยได้ตัวละครบางคนมาจากวังสวนกุหลาบของสมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมา และจัดหาเพิ่มเติมขึ้นอีก คณะละครของทูลกระหม่อมติ๋วได้มีโอกาสแสดงทั้งในงานหลวง และในวังเจ้านายผู้ใหญ่อยู่เสมอ โดยใช้บทละครของเก่าที่มีอยู่แล้ว อาทิ อิเหนา ต่อมาในปีพ.ศ.
2462 ได้ทรงนิพนธ์บทละครขึ้น3เรื่องคือ พระยาสเกต 2กวรวิกและจันทกินนรี ซึ่งเรื่องสุดท้ายนี้เป็นที่นิยมมาก เพลงจากละครเรื่องนี้เพลงหนึ่งคือ เพลงแม่สีทรงเครื่องหรือตับภุมรินยังเป็นที่นิยมมาจนทุกวันนี้ โดยการฝึกหัดดนตรีและละครของวังเพชรบูรณ์นั้น จะทรงคุมฝึกซ้อมตลอดจนทรงออกแบบเครื่องแต่งตัวละครด้วยพระองค์เองเสมอ